สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิ กกอกนะคะ น้องมินน้อยก็รอกินไข่ออนเซ็น อันนี้ไข่อะไรนะ หมูเด้ง
อันนี้หมูเด้งครับผม
อันนี้หมูเด้ง ตอนนี้ก็หมูเด้ง อันนี้เมนูหมูเด้งนะคะ เชฟเสือกำลังทำให้ แล้วซี่โครงก็หมักเรียบร้อยแล้ว
ซี่โครงต้องย่างเตาใหญ่
ต้องย่างเตาใหญ่เนาะ บ่าวมืดกำลังดังอยู่นะคะ ก็เป็นคนดัง ค่ะ ก็เด็กๆ นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคุณนามิโกะนะคะ ที่ให้มีวันนี้นะคะ ที่โคกหนองนาของเรา
มีนักร้องมาร่วมงานด้วย
อ้าว นักร้องก็มี
เจ้าบ่าวกูหาเนี่ย
ฮะ
จักไปเลยสุกไปเลยไม่กิน
มันมีหอนบ่มน เอาถ่านใส่อีกบ่ พอดีบ่
อันนี้หมูเด้งนะ
อันนี้หมูเด้ง เออ
จานละ 100 หมูเด้งจานละ
เอาติ๊บบ่ พอดีบ่มนนี่ เอาถ่านใส่อีกอยู่บ่
ได้อยู่แล้ว มันต้องซ้อนปกติอยู่
บ่
เอาไป
เอาน้องบ่ เออ มา เออ อันนี้ นี่น้อง น้อง นี่พี่มนให้แล้ว นี่น้องนี่
หมดแรง 2 วันกบ
ฮะ นี่ไง พี่มนให้แล้ว
ไข่ออนเซ็นได้แล้วเหรอ
หนูเอาไข่ออนเซ็นมา เอาถ้วย
หนูไม่อยากกินอันนี้ หนูอยากกินอันนี้
อยากกินอันนี้ อย่าเอาซอสหลายหลายลูก อันเดียวลูก อันเดียว ไม่ต้องเอาเยอะ
มายายเอาไข่ให้มาลูกมา ยายหมอนเอาให้มานี่ นี่ผลสุดท้ายก็
เดี๋ยวพ่อมานั่งด้วย แล้วก็ลุงพันธุ์ แล้วก็หมอหนุ่ม
ยอดแน่ๆ อุ้ย อุ้ย ลุงเอาแบบนี้หนึ่ง อุ้ย ลุง เอาแบบนี้หนึ่งนะ ลุงไม่ได้อยู่
ลุง น้ำมนต์บอกว่า ลูกชายเจ้า
แสดงตลก
เออ พ่อจะไปแสดงตลก เออ พ่อจะไปแสดงตลก
ขอบคุณค่ะยายก่อน
ปีใหม่ยังดีนะ
ไปนั่งกับย่า นั่งลง เอาวางลง เอาวางลง
กลับแล้วเหรอ ยังค่ะ
ออนเซ็น
ไข่ออนเซ็น อ่ะ มาดูไข่ออนเซ็น โอ้ นี่เหรอไข่ออนเซ็น อ่ะ นั่งลงลูก นั่งลง นั่งลง ไข่ออนเซ็น ฮะ โทษแล้วมันว่ามันหืนหลาย หืนหลายมันยังไงละมา
คุณรัตวีสวัสดี
สักน้อย สักน้อย ว่าค่อยขึ้นไลฟ์อยู่
จ้า คุณอำนวยสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ อ๋อ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ ก่อนปีใหม่ก็จะเป็นคริสต์มาสนะคะจ้า
อ้าว เอาไปแล้ว
ใจนั่งย้อนได้ เหมือนไม่ใช่ไหมร้อยจัน
มน พ่อจะไปเล่นตลกที่ไหน
พี่เก่าแน่นั้น
อันไหนพ่อ เออ ตอนนี้นายพลกับนายพัน อะไร นายพลนายพัน
เออ เพิ่นร้องเพลงเขาต้องให้ทิป เอาข้าวกระแดงเลย เลยเอาข้าวเหนียว
อ้าว ย่าชิตูด
ตูด
อันนี้ก็ตูดอีก
อ่ะ ตูดอีก ตูด มีใครไล่ไหมหลังค่อยนี่ อันเด่นน่ะนะ อันเฟอฟาง นั่นน่ะนะ ตัวน่ะถ้วยนะกะแม่น
มา มันขาดช่วง
ไกลแล้ว ไปไกลแล้ว
โอ้ย ลุกมาบ้างก็ได้เถอะ มันไกลออกไกลอ่อนนะ ไม่กินก็
อ้าว ลุงยังไม่เมื่อย ลุงก็
ถ้าเอาฮีบไป เออ ฮีบไปทางพุ้นเอา
ลุงก็ทำ
มามินมากินไข่ออนเซนลูก กินกับพี่น้ำมนต์นี่ นั่งลง นั่งลง
ค่อยรอกิน ค่อยจะ
กินไข่ออนเซน
เผาปลานะ ประมาณ 3 ทุ่มนั่นแหละ
ไม่ไป
เผาปลา
ค่อยงดไอ้นี่นะ
เออ ให้กินปลา ลุงจะกินปลา เออ หมักไว้แล้ว หมักเกลือไว้แล้ว พี่มนต์ อ๋อ กินกับพี่มนต์ อ่ะ ไปไหนอีก อ้าว ไม่ นั่งนี่แหละ เดี๋ยวมันคว่ำนะลูก ยายอ้อยละมาน่ะนะ
หลังใจให้
มา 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 เอาให้นี่ อ่ะนะ เออ นั่งกินแบบนี้แหละ โอ้ คนเก่ง คนเก่ง นั่งกินแบบพับเพียบเลย อ่ะ กินอ่ะ กินเหมือนพี่น้ำมนต์ กินไข่ออนเซน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
เรื่องจับเส้นนี่หายห่วง แต่เรื่องจับเอ็นนี่ห้ามนะ ให้จับแต่เส้น
ลุงบอกว่าให้เด็กกินก่อน เราค่อยกินทีหลัง ฮะ เอายัง เส้นหนังนะวะ เราถ้ากินปลาเราวะ เด้หมูก็ได้ ปลาก็ได้
มื้อแลงอันนี้เสียงยังบ่ต้องตกใจเด้อ
ลุงมนต์กินไม่ได้แล้ว นั่งยิ้มอยู่นั่นแหละ
เมื่อก่อนเขาจะว่าหนังปลัดตื้อ ตื้อดอนตู กูดอนตอยน่ะนะ ตอนถ้าไปดูตอนยังน้อย หนังปลัดตื้อ เหมือนลุงนี่แหละ มน
เราก็พาไปทำบัตรได้เลย
ทำบัตร เออ นายพันจะพานายพลไปทำบัตรนะคะ เออ ไปรักษา
ตั้งแต่ไปตรวจมานี่
ไปตรวจอะไรนะ อ๋อ ลุง ตั้งแต่ลุงไปตรวจโรคมา ลุงเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
อ้าว มินน้อยก็ไปดูแล้ววันนี้ อ้าว อ้าว มินน้อยก็ไปดูแล้ว เออ เอา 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 เป็นด้วยกันหมดเลยบ่
โอ้ย หมอหนุ่มก็เป็นมาแล้ว
อ่ะ มานั่งกินลูก กิน กิน มิน กิน กินลูก กินกับพี่น้ำมนต์
ลังนอนน่ะเนาะ มันจะลังนอน
บ่ได้ช่วยเด้อ เจ็บมดลูก
แม่ไม่ไม่ยังบอกน้ำนม วันนี้น้องน้องมามจะมามี จะไม่มนต์ไว้จน
ไปอีกแล้ว มินน้อยไม่ได้กินแล้วจักเทื่อละ
ไปแล้ว
ไปบ่
เหมือนที่ได้มัน
อ้าว ฮะ
แมว แมว แมว
โอ้ย
มีบุญ โอ้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวจะเอานั้นไปกินแล้ว
มันยากนะมัน
เนี่ยนะ มันมาญาติกินแล้วบ่นี่
เออ บ่รู้สึก
เสื้อโลด เอาเสื้อโลดมน เดี๋ยวมันเริ่มฮ้อนแล้วล่ะ เออ ป้าเอาเสื้อ เอาถ่านเสื้อมันเริ่มฮ้อนแล้ว
คุณปริศนาสวัสดีค่ะ คุณหนูสวัสดีจ้า
เออ พี่น้องเอฟซีเหงานี่บ่ได้เลย โอ้ย
เอาไปหมิว
บอกได้แต่โดนๆ ก็มาบอกแต่โดนๆ เออ สงสารคนมันเป็นร้อย
ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าชิกกอกด้วยนะคะ แซ่บๆ นะคะ ขอบคุณคุณพี่นะคะ นามิโกะนะคะ ที่ให้มีสิ่งนี้ที่นานะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ